ยกมาแก
ลากยาวครับลากยาวครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เหนื่อยดิเหนื่อย เดี๋ยว
ไม่น่าเชื่อครับระดับนี้ครับแม่
เฮ้ยเชี่ยถ่ายกันนะ
อยากให้ตายเลยครับ
ไม่ตามรถไม่ทันแล้วล้างขากูอะ เนาะ
สัมภาษณ์คุณหน่อยครับ
เออ ขาด รถ
เพลงเพิ่มเป็นไรบ้างครับ
ไอ้เหี้ย
ดูกระจกครับ นี่ครับแม่
ไอ้เหี้ย
ตัดไปครับ
ไม่
เอาขึ้นจากปลายได้ยังครับ
โอ้ย ช่วยกูดันมันก็ได้
จับป้ายทะเบียนไว้นะครับ โอ้โหหนักกันนี้หนักกันนี้
ฮะ เหี้ย
พอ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  ดูชมหน้าเขาครับนี่